สวัสดีครับ หมูหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีขึ้นสู่สังคมกันนะครับ วันนี้เราเข้ามาดูคลิปการพยากรณ์กันนะครับ ของราศีต่างๆ ประจำเดือนกรกฎาคมกันนะครับ ว่ามีเกณฑ์จะเป็นเช่นไรบ้างนะครับ ผม วันนี้ผมมาอยู่ที่เดอะบันนะครับผม สีสันสวยงามกลับมาที่เซี่ยงไฮ้กันอีกทีนะครับผมครับยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมครับขอบคุณมากสำหรับสปอนเซอร์ที่พามาในงานนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันครับผม
ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมชาวราศีมังกรกันนะครับผม ชาวราศีมังกรนั้นมีเกณฑ์อะไรยังไงจะเกิดขึ้นบ้างนะครับผม ชาวราศีมังกรนั้นอยู่ในตำแหน่งนี้ ชาวราศีมังกรนั้นมีเกณฑ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างสัมพันธ์กับลัคนาตรงไหนบ้างนะครับผม ขอดูแวบหนึ่งอ่ะความสัมพันธ์เห็นแล้วเอาง่ายที่สุดเลยคือ เล็งกันนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ดาวธาตุไฟนะครับผมอยู่บนธาตุน้ำในภพปัตตนิกนะครับผม ความสัมพันธ์ของครอบครัวนะครับผมของ แฟนกันของคนที่เป็นแฟนกัน อะไรพวกสามีภรรยากัน ตอนนี้ไฟเจอน้ำ ครับผมลักษณะนี้มีเกณฑ์นะครับผมที่จะเกิดขึ้นได้เกี่ยวกับเรื่องของความ ไม่เข้าใจกันอึดอัดใจกันอยู่แล้วรู้สึกไม่อยากอยู่เลยอยู่แล้วหงุดหงิดอะไรอย่างนี้อ่ะ อยู่แล้วอยู่ไม่ไหว เพ่นไปที่อื่นก่อนดีกว่าอ่ะอะไรอย่างนี้มีเกณฑ์แบบนี้เกิดขึ้นได้เกิดขึ้นจากอะไรนะครับผม เกิดขึ้นจากเรามาดูกันนะครับผม โอเค เกิดขึ้นจากอะไรมาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคอันนี้คือความสัมพันธ์อันหนึ่งที่เรียกว่า มีเกณฑ์ที่ว่าคนคนหนึ่งจะรู้สึกว่าอีกคนหนึ่ง เอาเปรียบคนหนึ่งมากกว่ามากเกินไปนะครับผมอ่ะ รู้สึกคนหนึ่งจะเห็นแก่ตัวเอาเปรียบคนหนึ่งมากเกินไปจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม โอเค ดาวตรงนี้นะครับผมที่เราอธิบายกันทุกครั้งก็คือดาวศุกร์ ศุกร์เข้าเสาร์แทรกตรงนี้อ่ะดาวศุกร์นั้นก็คือดาวธาตุ น้ำ ไปอยู่บนเรือนธาตุไฟ อุ้ย ไปอยู่บนเรือนธาตุไฟกันนะครับผม ในลักษณะนี้ก็เลยทำให้ น้ำนั้นเจอไฟน้ำนั้นเหือดแห้งไป ความรักที่มี มันก็แห้งไปหมดไปอย่างรวดเร็วสถานการณ์ตัวนี้ก็เลยเกิดนี่ไงครับผมที่ผมบอกแล้วว่ามันเกิดจากอะไรมันก็เกิดจากตัวนี้ ดาวศุกร์เราที่เป็นอุ้ย นะครับผม โอ้โห ดาวศุกร์เรานะครับผม ไม่รู้มันไปไหนละอ่ะ ย้อนกลับไปก่อน อ่ะช่างมันเอาเป็นว่าดาวศุกร์เรานะครับผม อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมอยู่ในธาตุไฟนะครับผมที่บอกว่าความรักก็หายไปอย่างรวดเร็วอ่ะแล้วการเงินบ้างล่ะดาวศุกร์ก็เปรียบได้กับการเงินเช่นเดียวกันนะครับผม ดาวศุกร์เรา มาอยู่ใน ราศีสิงห์นะครับผมราศีสิงห์นั้นมีเกณฑ์เป็นอย่างไรนะครับผม สิงห์ครับผมมีศักดิ์ศรีมีเกียรติยศมีชื่อเสียงนะครับผม การเงินนั้นก็จะ เสียไปกับเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงศักดิ์ศรีต่างๆนานานะครับผมไม่ซื้อไม่ได้เสียหน้านะเป็นลักษณะนี้ ความรัก เบื่อรัก พอเบื่อแล้วความรักก็มีปัญหา ก็มาพร้อมกันกับที่เล็งกับที่ดาวเจ็ดพอดีทำให้ปัญหาครอบครัวก็เลยเกิดอยู่แล้วก็ไม่มีความสุขนะครับผม อันนี้ทุกอย่างก็โยงกันออกมาจะเป็นลักษณะนี้อยู่ตลอดเวลานะครับผม โอเค อันดับที่2ไม่ใช่อันดับต่อมานะครับผม ดาวกระดุมพระของเราการเงินก็ไปอยู่ใน พันธุตัวนี้นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองต่างๆนานาพันธุนี่นะครับผม พอเข้ามาในตำแหน่งนี้ปุ๊บ พอเข้ามาในตำแหน่งนี้ปุ๊บมาเจอ คู่ พฤหัสกับราหูกันนะครับผม ทุกอย่างพอเข้ามาปุ๊บก็หยุดชะงักทุกอย่างเหมือนต้องเอาไปใช้กับเรื่องพวกนี้หมดนะครับผมทำให้ เงินทองในชั่วโมงนี้ที่บอก ได้มาปุ๊บก็ เสร็จหมด แล้วก็เป็นคู่หนี้สินอีกคู่ชนิดหนึ่งนะครับผมคู่ทวงหนี้ทวงสินได้เงินมาก็ต้องไปจ่ายหนี้สินที่เขาตามมาทวงนะครับผมก็ โดยทั่วๆไปก็น่าจะรวมๆอยู่ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้ชีวิตก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมขอให้ดาวขยับอีกนิดนึงนะครับผมอะไรอะไรก็น่าจะสวยกว่านี้นะครับขอให้ชาวราศีมังกร ทุกๆท่านครับโชคดีนะครับผม
ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์ราศีต่างๆนะครับผมครับขอบคุณมากนะครับผมอีกทีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมกับวิวสวยๆที่นี่เซี่ยงไฮ้นะครับผม ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม